มาออกแล้ว ขณะนี้ฟิวเจอร์อินเด็กเป็นตัวนำสลองบอยที่สอง โอลิมปิกปักกิ่งที่สาม ชาเลที่สี่ สินิวชัยที่ห้า ต่อไปเป็นดวงจ๋าดวง พิชิตพล สุวรรณพีระ และแฟรี่ ที่โค้ไปสามฟิวเจอร์อินเด็กเป็นตัวนำ โอลิมปิกปักกิ่งเป็นตัวที่สอง สลองบอยที่สาม ชาเลที่สี่ ลัชลาลัยที่ห้า ต่อไปเป็นดวงจ๋าดวง ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ฟิวเจอร์อินเด็กเป็นตัวนำสลองบอยเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ขณะนี้สลองบอยเป็นตัวนำ ขณะนี้สลองบอยเป็นตัวนำโอลิมปิกปักกิ่งที่สองศรีโสพลที่สาม
ปีโปปีโป รถพยาบาลมาแล้ว แม่เด็กวัด